เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเครื่องสำอาง เอสที ของ ซี อี โอ คนเก่ง น้ำแข็ง ชนัฐทิสาสุขเกษม โดยบริษัท เอสที International จำกัด จัดงาน Grand Opening เปิดตึก เอสที อย่างเป็นทางการ ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พร้อมเผยการตลาดกับสโลแกนสินค้าดี คุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ในราคาที่จับต้องได้ และพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของวงการออนไลน์ จากผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ เอสที ที่จะได้ผลลัพธ์ผิวสวยสุขภาพดี ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องเปิดบิล ภายในงานยังได้เปิดตัวสินค้า สอง เซรั่ม ที่ทรงประสิทธิภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ชั้นนำ Whitening Serum Anti Aging Serum อีกด้วย
วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ เป็นการทำบุญทั้งทำบุญบ้านแล้วก็ถือเป็นการเปิดทำบุญออฟฟิศที่กรุงเทพนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า มิสซิสว้าว ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะคะ เริ่มต้นปีนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นตัวครีมนวดสมุนไพร มิสซิสว้าว ค่ะ ต้องบอกว่าของ มิสซิสว้าว ถ้าคนรู้จักคือจะรู้จักว่าเป็นสินค้าในกลุ่มแม่บ้านใช่ไหมคะ แต่พอเรามาจับครีมนวดสมุนไพรทำไมถึง มันดูแตกต่างใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าแม่บ้านทุกคนมีปัญหาในเรื่องของอาการเจ็บปวดทุกคนอยู่แล้ว อ่า เวลาทำงานบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ปวดหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขา มีกันหมด เราก็เลยมองว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ได้ฉีกแหวกแนวไปจากตลาดที่เราทำอยู่ค่ะค่ะ ก็ต้องบอกว่าของเราเป็นนวัตกรรมนะคะ บวกกับสมุนไพรค่ะ ทีนี้มันสามารถช่วยได้ตั้งแต่แมลงสัตว์กัดต่อยเป็นหวัดนะคะ เด็กทาได้ เด็กตั้งแต่สามขวบ ถ้าเป็นหวัดก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ อาการนอนไม่หลับต่างๆ ก็สามารถช่วยได้ ซึ่งมันสามารถครอบคลุม ซึ่งตรงโจทย์กับ มิสซิสว้าว ที่เราต้องการทำอะไร ให้มันดูอเนกประสงค์ หรือว่าใช้ครอบคลุมได้เยอะๆค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เบสครีมเรานำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็ว แล้วก็ซึมเข้าสู่ปลายประสาทได้เร็วภายใน ห้า วินาทีค่ะ เนี่ย เราอะเติบโตมาจากคำว่ารากหญ้านะคะ ตอนที่ผมเริ่มต้นนะคะ ผมเริ่มต้นจากการทำฟองน้ำ และผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า โปรเจกต์ปลดหนี้ ซึ่งผมทำฟองน้ำมา ผมขายสินค้ามาเนี่ย ผมนำกำไรส่วนตัวเนี่ยมาช่วยทั้งตัวแทน แล้วก็ลูกค้าในการปลดหนี้ ซึ่งผมมองว่าปีนี้ผมก็จะดำเนินโปรเจกต์นี้ต่อ เป็นกลยุทธ์ที่จะมาช่วยคนไทย ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีอาการทั้งเจ็บปวดหรือใดๆก็แล้วแต่ เรารู้ว่าบางทีอะอาการเจ็บปวดบางทีคือ เจ็บปวดจากภายใน คนเป็นหนี้ อันนี้เราเลยมองว่าเราจะสานต่อ ลูกค้าตัวแทนจำหน่ายทุกคนจะได้รับการช่วยเหลือจากตรงนี้ค่ะ คือต้องบอกว่า อย่างเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของโรงงานเนาะเขาก็จะแบบว่ามี contact อยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่าประเทศนี้คือเขาก็ต้องการการ สินค้าประประมาณนี้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ เราจะไปเจาะกลุ่มประเทศนี้ก่อน แล้วก็เราจะต่อยอดไปถึงประเทศจีนค่ะ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเราจะสังเกตเวลาที่ลูกทัวร์เข้ามาเที่ยวเมืองไทยจะซื้อ สินค้าพวกนี้กลับไปเยอะมาก ซึ่งเรามองว่านี่ก็คือกลุ่มเป้าหมายใหญ่ของเราเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะ ในอนาคตเรามองว่าอาจจะมีพรีเซนเตอร์มาช่วยโปรโมทในตัวผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดบิลเพียงแค่ สิบ ชิ้น แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมเอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็เข้าร่วมโปรเจกต์ปลดหนี้กับเราได้ด้วยค่ะบอกว่ามิสซิสว้าวนี่สอนกันเต็มที่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางออนไลน์ทางออฟไลน์นะคะ สัมมนานี่คืออย่างปีที่แล้วนี่สัมมนาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าครั้งนะคะ ทั้งทางออฟไลน์นะคะ แล้วก็ออนไลน์นี่สอนกันทุกวันค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนี่อัปเดตกันตลอด ไม่ว่าจะมีเทรนด์อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆ เราเราเน้นพัฒนาบุคลากรของเราให้เก่งและสามารถออกไปเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือออกไปขายสินค้าได้จริงค่ะ หน้าที่จะสอนต่อไปค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมมาตั้งออฟฟิศที่กรุงเทพทั้งๆที่ผมมีออฟฟิศอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วนะคะ เพราะผมมองว่าที่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่จะรวมคนรวมตัวแทนจำหน่ายให้มาประชุมกันมาเจอกันมาวางแผนร่วมกันสอนกันแบบสดๆกันได้ที่นี่ค่ะแล้วก็เปิดรับนะคะ คนที่สนใจในเรื่องของออนไลน์ แล้วก็ ไม่ไม่มีงบไม่มีทุนในการที่จะแบบว่าไปโรงเรียนคอร์สที่แพงๆนะคะ มิสซิสว้าวเปิดรับค่ะ เราจะมีคอร์สเปิดสอนฟรีเร็วๆนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะที่ ร่วมกันเดินทางมาจนถึงเข้าปีที่ห้า แล้วก็ทุกคนก็เติบโตแบรนด์เติบโตไปด้วยกันนะคะ บอสก็ ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะพาทุกคนเติบโตและก็ทำอาชีพนี้ให้ยั่งยืนตลอดไปค่ะ สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ นะคะ เป็น ไลน์ at เอ็ม อาร์ เอส ดอท ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู ค่ะ หรือว่าทางเพจของบริษัทนะคะ Missus Wow Head Company ค่ะ